สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะที่ช่องสาวน้อยบ้านคำศรีพาเพลินคือเก่าคือหลังเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แนนสิพาพี่น้องไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ค่ะ อย่าฝากบอกพ่อกับแม่เด้อค่ะว่าแนนสิไปเซอร์ไพรส์อีหยังนี่แนนสิพาพี่น้องไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่เนาะค่ะว่าสิเป็นการเซอร์ไพรส์อีหยังมาค่ะพี่น้องมาไปติดตามพร้อมๆกันกับแนนเลยค่ะ ตอนนี้แนนกะกดเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เงินเดือนก้อนแรกของแนนเองค่ะ ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะค่ะก็เป็นเงินเดือนก้อนแรกแนนและสิพาพี่น้องไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่โดยการให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลังแล้วก็เป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่เนาะค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบมาก็เลยสิเอาเงินเดือนก้อนแรกไปให้พ่อกับแม่เนาะค่ะก็เป็นจำนวนที่บ่ได้หลายแล้วก็บ่ได้น้อยเนาะค่ะก็อ่าสิเอาไปตอบแทนพระคุณที่เพิ่นเลี้ยงมาจนมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะจนมีจนแนนมีงานทำแล้วก็มีเงินเดือนเนาะค่ะแนนก็เลยสิพาพี่น้องเอาเงินเดือนก้อนแรกไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นำกันจ้า
ตอนนี้แนนก็พาทุกคนมาที่ไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักเนาะค่ะ ลงมาหาพ่อกับแม่อยู่ที่คอกงัวของแนนเอง ซึ่งพ่อกับแม่ก็กำลังเฮ็ดกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ พ่อก็กำลังเตรียมเครื่องที่สิไปโรยปุ๋ยขาวเนาะค่ะ สารขาวปรับสภาพดิน แม่ก็กำลังเอาหัวอาหารไปให้งัวเนาะค่ะ ซึ่ง อ่า ก็สิเฮ็ดกิจวัตรประจำวันของแต่ละมื้อยามแลงแบบนี้ตลอดเนาะค่ะ ก็สิเอาหัวอาหารมาให้งัวอยู่ที่ไร่กาญจนาแอนด์ฟาร์มฮักเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็ยังบ่ทันรู้จักเนาะค่ะว่าแนนสิเซอร์ไพรส์อิหยังเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็ยังเฮ็ดเวียกตามปกติเนาะค่ะ บ่ได้รู้ว่าลูกสิมีเซอร์ไพรส์อิหยังเนาะค่ะ มาเบิ่งพร้อมกันค่ะพี่น้องว่าสิมีโอกาสเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่บ่
นั่งนี่นี่เนี่ยเอาให้
นั่งไหน
อิหยัง
ไม่บอกนั่งอยู่นี่
มึงสิมาออมหยังกับกู
เอานั่งเร็ว
เนี่ยทายเฟซเพิ่นหัวเสียหน่อย
โอ้ย เขาจังว่าสิไป
มีแนวมาให้
เอาหยังบุ เงินเดือนเดือนแรก
ใช่แล้ว ขอคืนคันหนึ่งจ่ายมาได้พอ
ขอหยังคืนคันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ขอรถคืนเอาให้ยับไปเอกมันไม่เห็น
ขอรถอิหยังคืนคันหนึ่ง หึ ขออิหยังคืนคันหนึ่ง
อืม
เงินเดือนแรก
ใช่แล้ว
ป้าโทได้รับเงินเดือนนำลูก
หายเงินเดือนก้อนแรกว่าไรดอก
สิบห้าบาท
ว่าสิบห้าบาทว่าไรดอกแต่ขอขึ้นหลายก็นั้น
ส่งงวดเอาเด้อสิดาวให้สิดาวให้
ให้เกินแรกอืม บ่ยากดอก
ออกแล้วบ่เงิน
ออกแล้ว
ได้
ออก
ออกมื้อใด
จักบาทล่ะ
ออกตั้งแต่วันที่สามพุ่น
มื้อนี้บ่ โอ้มื้อวาน
ได้ได้จักบาทได้จักบาท
แม่น สิบห้าบาท
นะ
บ่หักเปอร์เซ็นต์พร้อม
ติ
อืมเอาให้เดือนแรกตอบแทนพระคุณที่เลี้ยงดูที่อบรมสั่งสอน
แต่ว่าขอคืนว่าติให้ได้หลายหลาย
<laughs> ก็บ่ล่ะ
ให้ได้ไม่ให้หมื่นให้ได้ล้าน
สาธุ
ให้ได้หลายหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เปิดเบิ่งแหน่คือมันมีซองเปล่าเปิดเบิ่งแหน่คือมันมีซองเปล่า
มันคือเบาแท้มันมีเงินอยู่บ่
เปิดเบิ่งแหน่
แต่ว่าเสกเด้งเด้อ
เปิดเบิ่งแหน่คือมันซองเปล่าเอา
เปิดเบิ่งกันนะมันซ่องเป่าอยู่
ว่าเอาเงินแม่กูสองบาทว่าทองสองบาท
มีบ่น้อเงินบัดนี้
อืม
ให้พ่อเบิ่งก็ดูเอามีบ่เอาเงิน
มันเป็นใบมันเป็นใบจั่งใดมันกันน่ะ
เออ
ป้าดเธอ
ไปซื้องัวเด้อ
งัวตัวละหมื่นห้า งัวซื้อบ่ได้เพราะว่าบ่มีคอกเอาให้แม่
น้ำเบิ่งแหน่มันพ่อบ่เออมันมัน
เขาบ่นับเขาบ่นับแปดสิบแปดเที่ยแล้วติ
คือคือมันมีใบเดียวแล้วทั้งไตเสียบอันยอดติ
สี่สิบห้าบาทโตสาธุ
สาธุ
ให้ได้เจริญรุ่งเรืองให้คำให้คุณให้ได้หลายหลาย
แล้วแต่สิแบ่งกันหรือว่าแบ่งกันให้แล้ว
แบ่งครึ่งมาสนะ
เออ
ซื้อผู้อันมีไปแล้วตัวละหมื่นห้าหมื่นห้าให้เมื่อประสันว่าจังขอคืนขอคืนพันหนึ่งเดี๋ยวสั่น
ขอขึ้นค่ะกับเขาบ่บ่เอาหลายดอกเอาซื้อกับข้าวกินซุเช้าก็บ่ไปเติมน้ำมันเดือนหนึ่งก็พอดอก
ได้ไว้แต่ละก็ทำงานสามอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ
ทำงานสิบมื้อทำงานสิบมื้อ
คือได้หลายแต่ว่า
โชคให้มานให้เจริญรุ่งเรืองให้มีเงินมีทองบ่ให้ขัดสนเงินทอง
สาธุ อืม
ได้จังซี่ตลอดไป
ถาม
ว่าแม่ได้แล้วก็สิเอาคืนให้คือเก่า
ถามพ่อผมดิซอกหยัง
ถามแต่ถึงผู้ใดถาม
ถามแม่ถาม
เห็นอยู่ในแกน ดอกดอกไม้อีหยังอยู่นั่นใครผู้เก็บใส่หน้ารถไว้มันว่ามันลงไปแต่จะ ซ่องหยังว่ามันเขาส่งซ่องอีหยังมาให้มัน
สาธุ
เกิด
เอ้ยทำงานทำงานมาพอสิบมื้อ ก็ได้ไว้แต่เนี่ย
ได้เร็วบ่
ยายแจนก็มาให้หมดคือกันเอาคืนไปให้น้องแจนเมื่อนหาก็เอาคืนเอามาให้
ก่อนไหนก่อนไหนก่อนไหน พักผ่อน นี่เป็นนอนหลับฝันดีพอดีมื้อนี้ให้ได้โศกได้ลาภ
โชคได้ลาภ
อืมเงินออกยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ได้เกินก่อนเข้าบ้าน
แห้ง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 